สวัสดีครับ ไอ้เปามันหนีเที่ยวครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปส่งพัสดุครับพี่ๆครับ ปลายทางก็คือประเทศฝรั่งเศสครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าการส่งพัสดุไปต่างประเทศเนี่ย ราคาจะกี่บาท แล้วก็ต้องกรอกอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวดูจบทำได้ทำเป็นเลยในคลิปนี้ครับ
พอมาถึงไปรษณีย์นะครับ เราก็เอาของใส่กล่อง พี่เขาก็จะเริ่มชั่งน้ำหนักเลยนะครับ แล้วก็จะถามเราว่าจะไปที่ประเทศไหนนะครับ เราก็บอกไปนะครับ ผมก็บอกไปว่าประเทศฝรั่งเศสนะครับ เขาก็เริ่มแพ็คให้ผมเลยนะครับ หลังจากแพ็คเสร็จแล้วนะครับ เรามาเขียนจ่าหน้า นะที่อยู่ของเราแล้วก็ที่อยู่ของผู้ส่งที่ต่างประเทศนะครับ เขียนสวยๆ เขียนชัดๆนะครับ เดี๋ยวส่งผิด อ่าตอนนี้เราก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พัสดุที่ผมไปส่งชิ้นนี้นะครับ หนึ่งจุดสาม กิโล ไปรษณีย์ไทยมีส่ง สี่ แบบนะครับ ก็คือแบบ อี เอ็ม เอส ก็ราวๆประมาณ สองพันสองร้อย บาท แบบพัสดุ หนึ่งพันหกร้อย บาท แบบลงทะเบียน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และแบบ e-package หนึ่งพันสองร้อย บาท ผมเลือกแบบ e-package ครับ และสิ่งที่ห้ามลืมมาเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ คือบัตรประชาชนครับ
แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการส่งพัสดุไปต่างประเทศ แต่ละประเทศนะครับ ค่าส่งแตกต่างกันแน่นอน ถ้าเป็นประเทศในอาเซียนหรือในเอเชียเนี่ยก็จะถูกนะครับ แต่ผมส่งนะครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่งไปที่ประเทศฝรั่งเศส แต่ของในนั้นราคาถูกกว่า พันสองร้อย อีกนะครับ ดังนั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไอ้เปามันหนีเที่ยวด้วยนะครับพี่ๆครับ การส่งพัสดุไปที่ต่างประเทศไม่ใช่เรื่องยากครับง่ายๆ ขอแค่มีเงินและบัตรประชาชนเท่านั้นก็พอครับ สวัสดีครับ